สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับเข้ามุมส่วนชอบของเราแล้วค่ะก็คือจีนทะลุดูฟรีนั่นเองค่ะดื้ดืนวันนี้นะคะเราก็จะชวนน้องนะคะมาเรีแอคชั่นนะคะความในใจสี่ปีของวงเพนทั่งนั่นเองนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะที่อนุญาตให้เรานําคลิปมารีแอคได้นะคะก็เดี๋ยวจะ ติดชื่อช่องที่เรารีแอคนะคะเอาไว้ตอนท้ายคลิปนะคะยังไงก็ขอบคุณค่ะแล้วก็ไปดูกันเลยเลยค่ะอย่้แค้ีติไ้ละอ แต่ก็ชอบอุ้ยนี่เป็นเราใช้ขาไปอ่ะองศาหน่อยอุ้ยอยากคุยอ่ะก็เราใช้ตัวอะรู้เอาเราไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยินเหรอ

그거운 옷이 없어가지고, 그래서 오늘 이렇게 생각했었는데, 빼리 을는사람으어요 <laughs> 고마웠어요. <laughs> 나중에도 또 상관없고, 하나라도 할말 없는데, 아홍석이 너무 착해가지고, 아 홍석이는 이런 점이 조금... 아, 그거 아시는 구나 아, 이세 오빠가... 오이, 대박! โอ้โห 진또. 농원. 여기 뭐 맛있는 거좀 추천해 주시면 안 돼요? 배고파요. 아, 뭐 맛있는 거 시켜 줄게요. 강남. 어. 사경이랑 개인적인 얘기를 막. 아, 괜찮아, 라래나, 맛아요 라벨에. 돈 낚 <laughs> 네, 출장을 가기 전에, 진짜 추억을, 그런 생각이 크게 없구나. 뭔도 어, 해주고 싶은데. 항상 고맙죠, 사실. 리더이기도 하고. 또 문제에 부딪히면 혼자 앞에서 걸어가는 사람은 회리 형이었기 때문에. 우리 응, 형이 응. 없었으면 저희 펜타곤에 이런 음악도 안 나왔었고, 사실. 최근에 형이 혼자 시절이 많아었어가지고 제가 펜타곤 V의 뮤지컬, 펜타곤 V의 로또싱어. 좀만 더쉬으면 좋겠습니다. 평소 응, 저희랑 밥도 먹고 얘기도 하면서 형정님 같이 그런 어부인장 따로 좀 무슨 뭐면 음, 취미도 없거든요 연유한 거좀 배워가지고 좋겠어요 친구로 좀 만들어보고 취미도도 만들어가지고 계속 행복했으면 좋겠어요 계속 저렇게 살면 어떨까요? 이미 알고 있는 형의 인생에 의해서 행복한 그런 일들을 음. 좀 많이 했으면 좋겠어요 이제 저도 형 라인인데도 불구하고 제가 준호 형이랑 후이 한테 의지를 의미 많이 했어가지고 개인적으로 너무 불안하고 제가 이번에 팬타곤 활동을 하면서 유난히 임무를 좀 많이 하려는데 고생했죠 저희 멤버들한테 너무 고생하고 후이 형이 저를 효과도 못 찾아보겠어요 너무 컸을 것 같아서 그동안 후이 음. 형이 얼마나 힘들었을지 어생을 네. 많이 했을지 왜 다들 이렇게 사 อบอุ่นมากเลยรู้เลยว่าทำงานหนักมากอะแต่เวลาดังพูดเื่นเนี่ยด้วยความเป็นพี่เนาะ

โอ้โหแต่บนผมเยอะมากเลยครับก็นานเจ้าระเบียบว่าไม่ถึงคนละกี่โด นี่คือน้องเล็กจริงอ่ะเนี่ยเริ่มรับไม่ไหวแล้วอันนี้เป็นเพื่อหญ่ที่แบบบอกอะไรแล้วเด็กก็แบบไม่ทำตามอ่ะเออบอกให้ทำอย่างไรก็ไม่ทำนี่

한슨 일이 어월 정도를 속했어요 더억니한테 이식으로 어우 옷도에다가 비스듬하게 가볼래 그래 흔들리는 사람인데요 그거를 하게 정말 캐릭그랬더니 이러고 다더라고요아리벽기도 굉장히 비싸요 나는 게 됐었어요. 변하고 싶지 않다는 얘기를 했어요. 우리 팬텀우에좀 변하지 않고 함께했으면 좋겠다라고 얘기를 했는데 그 마음을 좀 간직을 하고 있지 않았으면 좋겠네요. 안녕하요 누구 목소리였어요? 누구 목소리였어? 당신. 오케이. 어, 맞는 중 하나. 내가 들리고 내가 들리나 봐. 똑같은 마음으로 사랑하고 있는데 가끔 조금 과해요. 정말 세 개가 있어가지고 의사 전달하기가 조금 힘들 때 코스가 좀 어었습니다. 네, 부 분. 금없거든요 근데 그냥 걱정 걱정이 돼요. 어, 이거는 모두가 공통된 구경상인데 항상 <laughs> 첫 인상이 가장 어때서 물어주려고 무조건 영원이가 맞아. 영원이가 아직도 게 기억이 남아요. 1 0 0만 되면 하고 있는데. 응? 착한 것만큼 진짜 귀신한 여기에 전혀 없 제가 너무 힘들었을 때제 따뜻하게 이렇게 손을 내밀어준 동생이었거든요. 평생 그 생각을 못 잊을 것 같고 너무너무 고마운 동생입니다. 찬다. 진원이 형수 ก็จ,จบแล้วนะคะสำหรับคลิปการรีแอคความในใจนะคะก็จากที่เราดูมาทั้งหมดนะเรารู้สึกว่าเราชอบชอบหลงเมทปะไม่รู้เรารู้สึกว่าเราชอบคุยกับคีโนมาคือแบบคุยคือบุคคลที่แบบไม่ว่าใครจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นอนะแล้วคนแล้วนางเวลานางพูดถึงเแบบนี่ยนางจะพูดด้วยความอธันรถอ่ะคือพูดแบบอู้นให้มันออกแนวตลกอะ่ะซึ่งไม่รู้ว่าแบบมันเป็นอย่างนั้นไหมก็คือเราเราก็ไม่ได้ติดตาม วงเข้ามาตั้งแต่แรกเนาะเราก็ไม่รู้ว่าความเป็นมาเป็นยังไงแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเข้าถึงง่ายมากเลยก็แบบจริงใจมากแล้วก็คีโน่คือคนที่แบบเวลาพูดคือแบบเขาจะมีความแบบมองมองคนเป็นแบบเป็นสิ่งสวยงามอะไม่รู้ <c oughs> ดีนนครับคิดเรานะเออแต่ว่ารู้รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบคือเราสารภาพก่อนว่าเราอะด้วยความที่เราเอะดูวงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ ตกหกลุมคีโนโ่แล้วก็เลยแบบไปหาดูแบบว่าที่เขาเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมันจะมีคลิปหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้แบบเป็นคนที่มีระเบียบมากแบบคือมากๆอะ่ะทําให้เรารู้สึกว่าเราอยากรู้จักเขาอะไรเงี้ยเออคือแบบ เขาเต้นใช่ไหมแล้วทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งที่เขาหันหลังนะเขาก็สะบัดสะบัดเสื้อข้างหลังอ่ะเออสะบัดออกปุ๊บคือเหมือนแบบให้มันเป็นระเบียบอะทีนี้พอจังหวะที่เขาเต้นไปปุ๊บแล้วเหมือนผมมันแบบมันไหมอย่างนี้ดนึงอะเขาก็แบบทำเนี่ยจัดคือเหมือนเขาจัดทรงให้เต้นแบบฉันต้องดูดีอะไรเงี้ยคือแบบเวลาที่เขาไม่เต้นอ่ะเขาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งคือยิม้มแล้วแบบมีความสุขมากแต่พอเวลาเขาเต้นเขาจะ มาเขาจะเป็นอีกแบบหนึง่งซึ่งแบบเป็นผู้ชายที่มันน่าค้นหามากคือแบบยิ่งทําให้เราอยากรู้จักว่าตกลงคนคนนี้เป็นคนยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยยิ่งอยากเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็คนที่เราเรารช็อตที่เราประทับใจที่สุดคือช็อตตรงที่หุยไปอยู่ตรงกลางแล้วแบบทุกคนพูดถึงหุยคือแบบด้านทางที่หุยอ่ะพูดถึงคนอื่นแบบว่าตลกโขัานมากแล้วแบบเผาแทบจะเผาละเปอร์เซ็นอ่ะแต่คนอื่นอ่ะเวลาที่พูดถึงหุยคือแบบพี่ทางานหนักมากแล้วแบบพี่ควรได้พักนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือทุกคนแบบเป็นห่วงและแบบรักฮุยมากแล้วก็สัมผัสได้ว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนนี้คือคนที่ทําให้วงพัฒนาจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยช็อตที่ประทับใจที่สุดก็คือช็อตตรงที่ฮุยไปนั่งอยู่ตรงกลางเออฮะอาหนาอิงชอบส่วนไหนที่สุดเชื่อว่าประทับใจแต่ว่ามันโดนใจตอนห้องสองบแบบว่ามามานั่งตรงกลางใช่ไหมแล้วก็พูดแอ้นน้นก็แบบทำแบบ จะง่วงเออเยู่ยเดี๋ยวหลับกัเลยเดี๋ยวจะบอกว่าอีกคนกวนมากอีกคนหนึ่งที่เราเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากคือคงซองเลยคืออบบแล้วคือพี่นับคือถามคือเรา่าคนนี้คือแบบคนจํานจำชื่อไม่ได้เลยแบบเดียงซองคือคนที่เราจําชื่อไม่ค่อยได้อ่ะคือคนนั้นคนนั้นคนนั้นคตลอดเลยคือคนนั้นตลอดเลยคือถามถามแบบวันหนึ่งคือถามประมาณไม่ต่ำกว่าสามรอบอ่ะคือเป็นพวกแบบความจําเรื่องชื่อคือแบบว่า ค่อนข้างเมมโบรี่น้อยมากอะทุกคนถ้าคนไหนที่พูดชื่อบอ่อยอะจะลืมชื่อเว้ยแต่ว่าคนไหนที่แบบไม่ได้พูดชื่อเลยอะอยู่ดีก็จำได้ครั้เ<ล>งเดียวก็จําได้เลยครั้งเดียวก็จําไน้แต่ว่าคนที่ถามบ่อยๆอก็ะจะลืมถ้าัง <ละ S 1> ชื่อแบบ <ละ S 1> ก็ง่ายอะชื่อก็ง่ายอะเออ <c oughs> ไม่รู้ทําไมไม่แต่ตนางอะเป็นคนน่ารักนะแบบว่าดูดูคลิปที่นางร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าเออนางร้องเพราะแล้วแบบนางมีเอ็กที่แบบพี่ว่าทัดท่า ถ้านางกับคีโน่อะมาอยู่ด้วยกันเนี้ยพี่ว่ามันอยู่นะคือแบบอีกคนนึงก็บ่นแต่อีคนนึงก็แบบคนอื่นก็เต้นผิดอะทำไม,ไมอ,อีคนนึงก็เออแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอะไรยังไงสิคือแบบว่ากลัวภาษาดีอะก็คือเออมันดีอะแต่แบบคนที่จะเป็นน้ำเย็นในวงนี้ก็คงเป็นรู้สึกนะเอานแน่ๆน่าจะเป็นเย็ยนอันแหละ <laughs> แล้วก็เย,ย็นอันนิ่งมากเย็นอันนิ่งมากแล้วก็แบบดูเป็นคนที่แบบว่าแต่ดูเป็นคนที่แบบ เหมือนทุกคนต้องดูแลแล้วแบบว่าเหมือนความต้องการไม่สิ้นสุดเลยนะแบบคือแบบเบบ <laughs> ก๋คนไม่ไบบไมีชุดเลิอไปขอ,อ,อเออ <laughs> เออแต่ก็ดีนะเป็นมาตรการที่แบบว่ามีความสุขอ่ะเราจะได้รู้วัดใจว่าเออเมมเบอร์แบบรักเราจริงปาวาอะไร,ย <laughs> รเย่เอาใจหรือเป่เออแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เย็นๆก็น่าจะเป็นชินวอนไหมชินวอนเย็นไหมก็เย็นอยู่เดีว โลเย็ยนไหมะก็เย็ยนอยู่แต่อยูโตที่แบบไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> เออ,เอ,อแต่ว่าก็มีบางครั้งที่พูดแต่ว่าตอนพูดถึงหุยก็ดีอยู่อะไรอย่างงี้ก็คือน่าร่างนะคะเป็นวงที่แบบน่าค้นหามากๆอีกวงหนึ่งยายก็ฝากติดตามด้วยนะคะก็คือเราอยากให้เขาอ่ะแมทมากๆแบบคือเรารู้สึกว่าวงเขาเพลงดีมากทุกคนคือชอบมากชอบเสียงเขามากตอนแรกที่ตามก็เพราะว่าหุยนะคะคือเสียงหุยแบบ คือทวานไอเถอไม่ใช่ทวานข้ายานข้ายานแบบมันทยานอยู่ในหูเราเออเข้าใจอารมณ์ไหมทุกคนแล้วพอยิ่งเรามาดูวงเขาแล้วก็ยิ่งแบบรู้ว่าเออวงนี้มีดีหลายคนทุกอย่างสุดเพอร์เฟกต์ไงก็ฝากติดตามน่นแ็บก็ดีนะทุกคนไงนก็ขอบคุณนะคะที่ให้เราทําคลิปนี้นะคะขอบคุณเจ้าของช่องคะ่ะแล้วก็ อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากแบ่งปันให้เพื่อนดูก็อย่าลืมกดแชร์นะคะยังไงก็ติดตามช่องของเราไปเรื่อยๆนะคะก็คอนเทนต์หน้าก็จะต้องมีเมด้กอกแน่นอนค่ะเหมือนที่ต้องมี A C T นะคะ <S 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 โอเคที่ก็ไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย